ที่เกาะแห่งหนึ่งมีชายชรากำลังนั่งทำอุปกรณ์สักพักหนึ่งก็มีเสียงทำเนียนว่าเป็นพระเจ้า บอกเขาว่าให้รีบออกไปจากเกาะเพราะว่าเกาะนี้กำลังจะถูกน้ำท่วม ชายชราวิงวอนบอกว่าอย่าเพิ่งทำให้ฝนตกเลยขอตากผ้าให้แห้งก่อน เขาตกใจมากพร้อมวิ่งแบบพี่ตูนไปที่ชายหาด บอกกับลูกชายว่าพระเจ้าสั่งให้ออกจากเกาะลูกชายของเขาตอบว่าต่อเป็นพระเจ้าสั่งก็คงจะไปไหนไม่ได้เพราะเรือมันพังหมดแล้ว ในขณะที่ทุกคนนอนหลับได้เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักและน้ำก็ท่วม พ่อของเขาบ่นกับลูกชายว่ากูบอกมึงแล้วให้เชื่อพระเจ้า หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ลงไปเล่นน้ำอย่างไม่ได้ตั้งใจ ในคาบเรียนวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับก้อนเมฆ โนบิตะได้สงสัยว่าเมฆที่มีสวรรค์อยู่นั้นเป็นยังไงทุกคนในชั้นเรียนทึ่งกับคำถามของมหาเทพโนบิตะ หลังจากนั้นโนบิตะได้บอกว่าเขาจะหาสวรรค์มาให้ดู โนบิตะได้ทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนั่นคือการเข้าห้องสมุดไปค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์แต่สวรรค์ที่เขาค้นพบนั้นมันเป็นเพียงแค่นิทานหลอกเด็ก โดเรมอนหัวเราะเยาะแล้วพูดว่าถ้าสวรรค์มีจริงป่านนี้ดาวเทียมก็คงเห็นกันหมดแล้ว โนบิตะรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไปจึงคิดที่จะออกตามหาสวรรค์ด้วยตัวเองโชคร้ายที่เคาน์เตอร์ไม้ไผ่หยุดทำงานทำให้เขาตกลงมาบนพื้นต้องตกใจอีกครั้งเมื่อพบว่าพื้นที่เขาตกลงมาคือก้อนเมฆที่สามารถเหยียบได้โนบิตะคิดว่านี่มันต้องเป็นสวรรค์จริงๆแน่ๆแต่ที่จริงแล้วมันคือของวิเศษของโดเรมอนนั่นเอง ทั้งสองจึงได้เริ่มแผนปั้นน้ำให้เป็นตัวด้วยการสร้างสวรรค์ที่ไม่มีจริงขึ้นมาให้มีจริง วันถัดมาโนบิตะได้ไปโม้เพื่อนๆฟังว่าเขาเจอสวรรค์แล้วใจแอนกับซุนโอสงสัยในพฤติกรรมของโนบิตะจึงได้ตามสะกดรอยไป โนบิตะเข้ามาที่ห้องนอนชิซุกะพร้อมกับบอกว่าฉันจะพาเธอไปสวรรค์ ชิซุกะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีกทีหลังจะไม่ขายให้แล้วนะ โนบิตะได้กลับมาหาโดเรมอนพร้อมเริ่มแผนการสร้างวิมานในอากาศขึ้นมา ในขณะนั้นเองได้มี โดเรมอนจึงใช้ของวิเศษซ่อนเมฆก้อนนี้เอาไว้ ทั้งคู่ได้ย้ายก้อนเมฆมาอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกเพราะเมฆมันไปบังเมืองหลังจากมาถึงก็ต้องตกใจเพราะพบว่ามันมีต้นไม้ลอยน้ำเต็มไปหมดหลังจากนั้นไม่นานได้มีเมฆประหลาดปรากฏตัวขึ้นมา กลับมาที่บ้านโนบิตะกับโดเรมอนทะเลาะกันเพราะว่าโนบิตะมันไปโม้ไว้ว่ามันจะพาเพื่อนไปสวรรค์แต่ว่าสวรรค์มันต้องใช้เวลาสร้างนาน โดเรมอนบอกว่าจะทำให้เสร็จตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานหลังจากลงไปกินข้าวกับพ่อพ่อก็คุยถึงเรื่องหุ้นของบริษัทให้ฟัง โนบิตะได้เกิดไอเดียเกี่ยวกับหุ้นขึ้นมา เขาจึงได้ไปเสนอขายไอเดียแก่เพื่อนๆว่าให้มาช่วยกันถือหุ้นซุนโอได้กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เพราะว่าจ่ายเยอะสุดและพาผู้ถือหุ้นไปเยี่ยมชมสวรรค์สวรรค์ของเด็กกลุ่มนี้นั้นมีอะไรกันบ้างไปดูอะไรครับ เกมเซ็นเตอร์ บ้านพักคนชรา สวรรค์ของโนบิตะนั้นก็คือการนอนกลางวัน สวรรค์ของชิซุกะก็คือการเล่นไวโอลินสวรรค์ของซินโยก็คือการออกไปเล่นเทนนิส ส่วนของไจแอนท์ก็คือการออกไปเล่นเบสบอล อาจจะมีร้องเพลงด้วย ในขณะนั้นเองมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แต่เนื่องจากอยู่บนก้อนเมฆไม่น่าจะมีแผ่นดินไหว โนบิตะและโดเรมอนจึงเดินทางมาดูที่ใต้ปราสาท พวกเขาเจอเข้ากับเต่ายักษ์และเด็กที่กำลังหมดสติ พวกเขาช่วยชีวิตเด็กและนำมาที่ปราสาท โดเรมอนได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดและพบว่ามันคือคริปโตดอนสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ที่บนเกาะสวรรค์ได้มียานประหลาดสีเหลืองลงมา พร้อมกับตกใจว่าอารยธรรมมนุษย์พัฒนามาถึงนี่แล้วเหรอ ยานได้ทำการลงจอดที่ปราสาท พร้อมกับจะมานำตัวเด็กไอคนนั้นไป พวกโดเรมอนได้ทำการกลับมาที่ปราสาท พร้อมกับค้นพบว่าเด็กคนนั้นไม่อยู่แล้ว โดเรมอนได้ใช้ของวิเศษ เพื่อเรียกคนที่หิวข้าวในอาณาจักรแห่งนี้มาที่ปราสาท หวังว่าเด็กคนนั้นจะกลับมาที่นี่ซูเนโอะเสนอไอเดียให้จัดแข่งเทนนิส ไจแอนท์เสนอไอเดียให้จัดคอนเสิร์ตซูเนโอะไม่อยากฟังเสียงของไจแอนท์เพราะว่ามันไม่เพราะ บอกว่าต้องจัดแข่งเทนนิสตามมติของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่พอใจเลยต่อยผู้ถือหุ้นรายใหญ่เข้าให้ การไล่ล่าอย่างหนังอินเดียจึงได้เริ่มต้นขึ้น โนบิตะได้เข้ามาห้ามเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้
อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ
โดเรมอนสงสัยว่าทำไมเด็กคนนั้นยังไม่กลับมาจึงได้ขับเมฆไปดูยังที่เกิดเหตุ เมื่อกลับมาก็พบว่าเมฆมันหายไปแล้ว ทุกคนจึงแยกย้ายกันออกตามหา โนบิตะเป็นคนแรกที่ค้นพบเมฆก้อนนั้นของพวกเขา แล้วก็มีนกโดโด้โผล่มา พวกเขาตกใจมากว่าไก่มันบินมาถึงก้อนเมฆได้ยังไง ไม่นานก็มีแมมมอธโผล่มาอีกตัว คนขี่แมมมอธแนะนำตัวเองว่าเขาคือชาวสวรรค์ หลังจากนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าที่เมฆก้อนนี้จะนำสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วมาอยู่ที่นี่ ถึงมันจะหายไปจากโลกแต่มันไม่เคยหายไปจากจักรวาล เธอเข้ามาดูหมาบอกว่าอย่ารังแกคนที่อ่อนแอกว่าสิ หมาคิดในใจอะไรวะอาหารก็ไม่ให้ม้าลายก็ไม่ให้กิน นี่คือนกอีมู ถ้าตัวผู้ก็จะเป็นนกไอมู นี่คือหมี เห็นหมีไหม เฮ้ยมึงตายแล้ววะคนจะหลับจะนอน และนี่คือเนสซีชามะนาว หลังจากนั้นเขาก็พาพวกโดเรมอนกลับมาที่รัง พร้อมกับหาข้าวปลาอาหารและที่นอนให้ ทุกคนได้กดปุ่มมั่วๆแล้วก็พบกันว่ามันเปิดหลังคาได้ด้วย แหงนขึ้นไปบนฟ้าไม่ได้เห็นเป็นหมอกขาวได้เห็นเป็นจานบิน สักพักไอ้เทวดาก็มาปิดไฟแล้วบอกให้เข้านอนได้แล้ว ซูเนโอะหงุดหงิดมากบอกว่ามาเที่ยวด้วยไม่ได้มาเข้าค่าย ไจแอนท์ก็ไม่พอใจบอกอยากโดนช้อนแกงว่ะ โดเรมอนรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงพาเพื่อนๆหนีออกมา ออกมาไม่ทันไรทุกคนก็โดนฟ้าผ่า เทวดารู้ว่าเด็กๆหนีไปจึงได้ออกตามหา ทุกคนถูกตามจนเจอยกเว้นโนบิตะกับโดเรมอน โนบิตะได้พบว่าโดเรมอนติดบั๊ก เนื่องจากเขาถูกฟ้าผ่าเข้าที่แผงวงจร เมื่อมาขอความช่วยเหลือก็ค้นพบว่าตัวเองกลายเป็นไททันไปซะแล้ว จริงๆแล้วเขาเจอกับหมู่บ้านคนแคระ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก
เพื่อนๆที่ถูกจับถูกนำตัวมาสนามบินบนก้อนเมฆหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับแหวนเป็นที่ระลึก หลังจากเล่าเรื่องคนแคระฟังคนแคระได้ช่วยเหลือโนบิตะโดยการพาไปหาเนสซีเพื่อข้ามทะเลสาบ เพื่อนๆที่ถูกจับถูกนำตัวมาดูหนังกลางแปลงเรื่องกำเนิดโลกโดยเรื่องเล่าว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเกิดจากทะเลแล้วก็ขึ้นมาบนบก มนุษย์เองก็เช่นกันแต่ไม่รู้มันจะเบลอไว้ทำไมมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่ยอมเข้าแถวเหมือนสัตว์อื่นๆ ทำให้ป้าในยุคปัจจุบันชอบแซงคิวพวกเขาได้สร้างสวนอีเดนขึ้นและอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่งก็มีกษัตริย์แดงที่โผล่มาจากไหนไม่รู้เพราะตอนต้นเรื่องไม่ได้เล่าไว้ กษัตริย์แดงได้ใช้อำนาจเพราะอ้างว่าตนเป็นคนชั้นสูงขับไล่พวกนี้ออกไปสักพักก็มีกษัตริย์เขียวและกษัตริย์ดำเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน ทั้งสามอาณาจักรได้เข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรสองผัวเมียได้พาพวกสัตว์ขึ้นมาอยู่บนยอดเขา สักพักก็มีอุกกาบาตตกลงมาจากฟ้า หลังจากอุกกาบาตผ่านไปโลกก็กลับมาสดใสอีกครั้ง ซึ่งทุกอย่างก็ฟังดูไม่ make sense เพราะมันเหมือนนิทานหลอกเด็กหลังจากนั้นเขาก็ค้นพบว่าเมฆที่ลอยไปลอยมามันลงไปยืนได้ กษัตริย์ทั้งสามไม่พอใจจึงยิงธนูขึ้นไปบนฟ้า แรงมันเหลือ หลังจากนั้นก็เกิดเมฆฝนขนาดใหญ่ทำให้พื้นดินข้างล่างเกิดน้ำท่วม ทำให้เห็นว่านรกไม่จำเป็นต้องร้อน อะไรก็ตามที่ทำให้ทรมานนั่นเป็นนรกทั้งหมด หลังจากผ่านช่วงเลวร้ายไปสวรรค์ก็กลับมาสดใสอีกครั้ง โนบิตะได้พาโดเรมอนข้ามฝั่งมาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไอ้เด็กที่หลงทางนั้นเป็นเพื่อนกับคนแคระนะครับ เด็กได้เล่าว่าวันที่เกาะถูกน้ำท่วมเขาถูกแสงประหลาดดูดขึ้นไปปู่ได้พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่ามันเป็นของพระเจ้าเด็กหลงทางได้เล่าถึงวันที่เขาเห็นคริปโตดอนขุดดินอยู่ แล้วมันก็ขุดทะลุลงไปโผล่ข้างล่าง พอเมฆมาใกล้ยอดเขาเขาถึงหนีออกไปทางนั้น ในระหว่างที่ใจแอนนั่งรถอยู่ก็มีรถรัฐมนตรีวิ่งผ่านชาวสวรรค์ได้เล่าถึงแผนการที่จะทำให้น้ำท่วมโลกเพราะว่ามนุษย์โลกทำให้โลกสกปรก โนบิตะได้ชวนเพื่อนใหม่หนีไปด้วยแต่เพื่อนใหม่บอกว่าหนีไม่ได้มีแหวนที่เป็น จี พี เอส ติดอยู่ทำให้ไปไหนไม่ได้เลยถอดก็ไม่ได้ หลังจากนั้นโนบิตะก็บินออกไปนอกก้อนเมฆโดยนกแปลกๆนี่แหละ ปัญหาก็คือเขาหาก้อนเมฆไม่เจอแต่อยู่ดีๆนกมันก็บินโฉบลงไปที่ก้อนเมฆ ที่มันหาก้อนเมฆถูกนั่นก็เพราะควันไฟ จากของวิเศษเรียกคนหิวของโดเรมอน พอมาถึงหุ่นยนต์บนก้อนเมฆก็จัดเตรียมอาหารไว้ให้กินเรียบร้อย หลังจากนั้นโนบิตะก็พาโดเรมอนกลับมาบ้านแต่ก็ต้องตกใจเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลก โดเรมอนได้สติเพราะว่าจมน้ำแล้วก็โดนเสาไฟฟ้าทุบหัว โดเรมอนได้บอกกับโนบิตะว่าถ้าฝนตกต่อไปแบบนี้เรื่อยๆทั่วทั้งโลกก็จะต้องเปียก หลังจากกลับมาดูที่ประตูวิเศษก็พบว่ามีคนไปหมุนลูกบิดกาลเวลา ทำให้วันที่เขากลับไปนั้นเป็นวันในอนาคต แล้วคนที่บิดลูกบิดก็คือทามาโกะนั่นเอง รัฐมนตรีเทวดาได้เสนอแผนทำให้น้ำท่วมโลกต่อรัฐมนตรีอวกาศ ที่สภามีการเสนอเกี่ยวกับการทำลายสภาพแวดล้อมของมนุษย์โลกมีการใช้พยานยืนยันว่ามนุษย์โลกทำจริงๆ กลุ่มมนุษย์โลกพยายามคัดค้านแต่ก็ไม่เป็นผล
วิงวอนไปยังเทวดา
มีกลุ่มโจรป่าหลบหนีออกจากเทวดามายังวิหารของโดเรมอน โนบิตะได้เข้าเหลือโจรพวกนั้นไว้จากเทวดา จากนั้นก็พาโจรมาดูการป้องกันโดยเปิดปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองไซโคเชสอาร์มสตรองให้ดู ตกกลางคืนโจรได้วางแผนที่จะชิง มงกุฎมาเพื่อปกครองเมือง หลังจากนั้นมันก็ขโมยมงกุฎจากเด็กที่เชื่อคนง่าย พวกโจรได้กลายเป็นหัวหน้าลิงภูเขาอีกครั้ง หลังจากเพื่อนๆรู้ข่าวก็มาช่วยโดเรมอนแต่ก็ถูกจับมัดรวม มีการเปิดสงครามระหว่างโจรกับเทวดา ทำให้เมฆกลายเป็นไอ โดเรมอนได้เอาแต่โทษตัวเองบอกว่าแม่ผิดเองที่เลี้ยงลูกไม่ดี โดเรมอนที่รู้สึกผิดจึงได้ใช้หัวพุ่งเข้าไปในถังแก๊ส เพื่อที่จะทำให้อาณาจักรเมฆแห่งนี้สลายไป โดเรมอนได้ถูกนำตัวมายังศาลและบอกว่ามนุษย์โลกพวกนี้ช่วยเทวดาอย่างพวกเราไว้ ด่านคนแคระเองก็บอกว่าพวกเขาก็โดนโนบิตะช่วยไว้เหมือนกัน ทุกคนเศร้าใจเป็นอย่างมากที่โดเรมอนพัง หลังจากนั้นทูตอวกาศก็มารักษาโดเรมอนให้ หลังจากนั้นเขาก็เล่าว่าคนที่เลี้ยงดูเขามาก็คือไอ้สองคนนี้นี่เอง ถ้าไม่มีสองคนนี้เขาคงไม่ได้ดิบได้ดีจนมาเป็นรัฐมนตรีต่างดาวในทุกวันนี้ ชาวสวรรค์นั้นทำอะไรไม่ได้ต่อไปแล้วเพราะว่าเจอกับเด็กเส้น ฝ่ายมนุษย์โลกได้รับชัยชนะและเด็กๆก็ต้องกลับไปทำการบ้านเหมือนเดิม เซ็ง